ว้าวว้าวว้าวสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ วันนี้ผมตอนนี้นะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นบานหน้าต่างนะครับ แบบ4ช่องนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษใส่ไข่เลยนะครับ พิเศษใส่ไข่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า บานตัวนี้มีความพิเศษของมันยังไงนะครับ บานตัวนี้ขนาด 200 นะครับ กว้าง 200 นะครับ สูง150 เซนนะครับ กรอบสีดำนะครับ กระจกใสนะครับ มีมุ้งกันแมลงด้วยนะครับ มีมุ้งกันแมลงด้วยนะครับความพิเศษของมันนะครับก็คือเลื่อนอิสระนะครับ ลักษณะการเปิดนะครับ ก็จะมี 4 แบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าลักษณะการเปิด 4 แบบเนี้ย เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว พามาชมให้ดูกันใกล้ๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับเพิ่งประกอบเสร็จเลยนะครับ นี่สวยจริงๆเลย เห็นไหมครับ นี่ลูกค้าสั่งผลิตเลยนะครับ ตัวนี้อยากได้เป็นบานเลื่อนอิสระนะครับร้านชินวัตรของเราก็สามารถทำให้ลูกค้าได้เลยนะครับทำได้นะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะการเปิดของบานหน้าต่างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้น้องพนักงานนะครับ ลองเปิดนะครับแบบที่1นะครับ แบบที่1เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เปิดด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เปิดด้านขวานะครับ นี่เราสามารถดูวิวได้นะครับ ด้านซ้ายก็ได้ ด้านขวาก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ความกว้างของช่องก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่สวยเลยสวยเลยนะครับ แบบที่2ครับ แบบที่2ปิดก่อนนะครับ ปิดก่อน นะครับ เรามาดูแบบที่2กันนะครับ แบบที่2แบบที่2ก็เลื่อนเปิดคู่ตรงกลางนะครับ แบบที่2เปิดมุ้งก่อนนะ นี่นะครับ นี่กว้างเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ แบบที่2นะครับ ลักษณะการเปิดก็จะเป็นเปิดจากบานคู่กลางนะครับ เปิดจากบานคู่กลางนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่พิเศษใส่ไข่เลยนะครับชุดนี้ สนใจสั่งเข้ามาได้เลยนะครับมาดูแบบที่3กันนะครับ แบบที่3แบบที่3ก็คือรวบไปทางใดทางหนึ่งนะครับ รวบไปทางใดทางหนึ่งนะครับ รวบนะครับ รวบ รวบนะครับ นี่แบบที่3นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ด้านซ้ายนี่เปิดได้เลยนะครับ ได้เลยนี่ครับ เป็นช่องเปิดด้านซ้ายนะครับ แบบที่4เป็นไงครับ แบบที่4รวบก็คือรวบไปอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่แบบที่4นะครับ นี่ แบบที่4นะครับนี่ลูกค้าอยากเปิดด้านนี้ก็เปิดได้นะครับเห็นไหมครับตัวนี้เป็นบานเลื่อนอิสระนะครับแบ่ง4ช่องนะครับ200นะครับ200คูณ150เซนนะครับของลูกค้าคุณนัทนะครับคุณนัทสั่งผลิตนะครับโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับปิดนะครับปิด ปิดแล้วก็ล็อกนะครับตัวล็อกของเรานะครับเดี๋ยวนะครับ ตัวล็อกของเรา ก็จะมี3จุดด้วยกันนะครับ3จุดด้วยกันนะครับก็คือล็อกซ้ายล็อกกลางล็อกขวานะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวจะให้น้องพนักงานเขาชี้ดูนะครับตัวล็อกซ้ายตัวไหนครับตัวล็อกซ้าย นี่ตัวล็อกซ้ายนะครับเป็นตัวล็อกยกล็อกนะครับ ตัวล็อกตรงกลางนะครับตัวล็อกตรงกลางนี่ล็อกตรงกลางตรงนี้เนาะโอเคตัวล็อก นะครับด้านขวานะครับด้านขวาก็อยู่ตรงนี้นะครับตัวล็อกระบบล็อก3จุดนะครับล้อบานเลื่อนก็ใช้เป็นแบบล้อลูกปืนนะครับลื่นแน่นอนครับผมโอเคมากๆเลยตัวนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสั่งผลิตได้นะครับร้านชินวัตรกระจกอลูมิเนียมสามารถทำได้นะครับขอบคุณทุกๆออเดอร์มากๆนะครับชินวัตรกระจกอลูมิเนียมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube TikTok และ Facebook ด้วยนะครับบ๊ายบายครับจุกรู